ไม่นานหลังจากความสำเร็จของการปฏิวัติคิวบา กลุ่มต่อต้านการปฏิวัติเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองใหม่ ดำเนินการโจมตีด้วยอาวุธต่อต้านกองกำลังรัฐบาล บางส่วนตั้งฐานทัพแบบกองโจรในพื้นที่ภูเขาของคิวบา นำไปสู่การก่อกบฏเอสกัมเบรนานถึง หก ปี ผู้คัดค้านเหล่านี้ได้รับเงินทุนและอาวุธจากต่างประเทศหลายแห่ง รวมถึงชุมชนชาวคิวบาที่ถูกเนรเทศ ซี ไอ เอ และระบอบการปกครองของราฟาเอล ทูจิโลในโดมินิกัน วันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด การโจมตีด้วยระเบิดที่ค่ายทหารในบายาโมทำให้ทหารอาสาสมัครเสียชีวิต สี่ นาย และบาดเจ็บอีก แปด นาย ต่อมาวันที่ หก เมษายน โรงงานเฮอร์ซี่ชูกาในเมืองมาทันซาสถูกทำลายโดยการก่อวินาศกรรม วันที่ สิบสี่ เมษายน การรบแบบกองโจรที่นำโดยอากาปิโตริเวลาต่อสู้กับกองกำลังของรัฐบาลคิวบาในจังหวัดวิลล่าคาลา ซึ่งทหารของรัฐบาลหลายคนเสียชีวิต และคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บอีกมากมาย นอกจากนี้ เครื่องบินโดยสารของคิวบายังถูกจี้ และบินไปยังแจ็คสันวิลล์ รัฐฟลอริดา ผลที่ตามมาช่วยให้เครื่องบินทหาร บี ยี่สิบหก และนักบินแปรพักตร์ รัฐบาลของคาสโตรเริ่มปราบปรามกระบวนการต่อต้านนี้ โดยจับกุมผู้คัดค้านหลายร้อยคน แม้ว่ารัฐบาลจะปฏิเสธการทรมานทางกายที่ระบอบการปกครองของบาติสต้าใช้ แต่รัฐบาลของคาสโตรก็อนุมัติการทรมานทางจิตใจ โดยให้นักโทษบางคนถูกขังเดี่ยว การปฏิบัติอย่างหยาบ ความหิวโหย และพฤติกรรมคุกคาม หลังจากที่บรรณาธิการและนักข่าวหัวโบราณ เริ่มแสดงความเป็นปรปักษ์ต่อต้านรัฐบาล สหภาพแรงงานที่เคยสนับสนุนคาสโตรก็เริ่มก่อกวน และขัดขวางการทำงานของกองบรรณาธิการ ในเดือนมกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รัฐบาลได้ประกาศว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับมีหน้าที่ต้องพิมพ์คำชี้แจงในตอนท้ายของทุกบทความที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล คำชี้แจงเหล่านี้ส่งสัญญาณถึงการเริ่มเซ็นเซอร์สื่อในคิวบาของคาสโตร วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เคซุส เกเรยาซายาตและวิลเลียม อเล็กซานเดอร์ มอร์แกน ซึ่งเป็นชาวอเมริกัน เป็นอดีตพันธมิตรของคาสโตร ถูกประหารชีวิต หลังจากการพิจารณาคดี ความคิดที่จะโค่นล้มรัฐบาลคาสโตรเกิดขึ้นโดย ซี ไอ เอ เมื่อต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดย ซี ไอ เอ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยพระราชบัญญัติความมั่นคงแห่งชาติ ซี ไอ เอ เป็นผลผลิตของสงครามเย็น โดยได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อต้านกิจกรรมจารกรรมของความมั่นคงแห่งชาติของสหภาพโซเวียต เมื่อการรับรู้ถึงภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ระหว่างประเทศขยายวงกว้างมากขึ้น ซี ไอ เอ จึงได้ขยายกิจกรรมของตนเพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การเมือง และการทหารที่แอบแฝง ซึ่งจะทำให้เกิดผลประโยชน์ที่เอื้อประโยชน์ต่อสหรัฐ ผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ อัลเลน ดัลเลส มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลปฏิบัติการลับทั่วโลก และแม้ว่าจะถูกมองเป็นผู้ดูแลระบบที่ไร้ประสิทธิภาพ แต่เขาก็ได้รับความนิยมในหมู่พนักงานของเขา ซึ่งเขาก็ได้รับการปกป้องจากข้อกล่าวหาของลัทธิแมคคา เมื่อตระหนักว่าคาสโตรและรัฐบาลของเขาเริ่มเป็นศัตรูมากขึ้น และต่อต้านสหรัฐอย่างเปิดเผย ไอเซนฮาวจึงสั่งให้ ซี ไอ เอ เริ่มเตรียมการบุกคิวบา และล้มล้างระบอบการปกครองของคาสโตร บิดเซลมอบหมายให้ดอลเลอร์รับผิดชอบการติดต่อประสานงานกับกลุ่มต่อต้านคาสโตรของชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา และขอให้หันสร้างรัฐบาลพลัดถิ่น ซึ่ง ซี ไอ เอ จะควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หันเดินทางไปฮาวาน่า ซึ่งเขาก็ได้พูดคุยกับชาวคิวบา เมื่อกลับมาที่สหรัฐ เขาแจ้งชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาที่เขาติดต่อได้ว่า พวกเขาจะต้องย้ายฐานปฏิบัติการจากฟลอริดาไปยังเม็กซิโกซิตี้ เนื่องจากกระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธที่จะอนุญาตให้มีการฝึกทหารรักษาการในพื้นที่ของสหรัฐ แม้จะไม่พอใจกับข่าวดังกล่าว แต่พวกเขาก็ยอมรับคำสั่ง ไอเซนฮาวได้พบกับประธานาธิบดีเคนเนดีที่ทำเนียบขาว ในการสนทนากันนั้น ไอเซนฮาวระบุว่า ตั้งแต่เดือนมีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รัฐบาลสหรัฐได้ฝึกอบรมในหน่วยเล็กๆให้ผู้ลี้ภัยหลายร้อยคนในโกเตมาลา ปานามา และบางส่วนในฟลอริดา อย่างไรก็ตาม ไอเซนฮาวยังแสดงความไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่จะให้บาติสตากลับคืนสู่อำนาจ การวางแผนของไอเซนฮาวนั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซี ไอ เอ ได้เสนอแผนโค่นอำนาจการปกครองของคาสโตรต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ซึ่งไอเซนฮาวได้ให้การสนับสนุน โดยอนุมัติงบประมาณของ ซี ไอ เอ จำนวน สิบสาม ล้านดอลลาร์ เพื่อสำรวจทางเลือกในการถอดถอนคาสโตรออกจากตำแหน่ง วัตถุประสงค์แรกที่ระบุไว้ของแผน คือเพื่อนำมาซึ่งการแทนที่ระบอบการปกครองของคาสโตร ด้วยระบอบการปกครองที่อุทิศตนเพื่อประโยชน์ที่แท้จริงของชาวคิวบา และเป็นที่ยอมรับของสหรัฐมากขึ้น ในลักษณะที่จะหลีกเลี่ยงการแทรกแซงของสหรัฐ การดำเนินการยึดหลักสี่รูปแบบโดยจะต้องดำเนินการเพื่อช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านคอมมิวนิสต์ในคิวบาในเวลานั้น สิ่งเหล่านี้รวมไปถึงการโฆษณาชวนเชื่อที่ทรงพลังเพื่อต่อต้านระบอบการปกครอง ปรับปรุงเครือข่ายข่าวกรองลับภายในคิวบา พัฒนากองกำลังกึ่งทหารนอกคิวบา และได้รับการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการทางทหารรับบนเกาะ อย่างไรก็ตาม ในขั้นตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการบุกรุกกันเกิดขึ้น ไอเซนฮาวยังไม่ได้สั่งหรืออนุมัติแผนสำหรับการโจมตีแต่อย่างใด วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การแทรกซึมแบบกองโจร การลดลงของเสบียงที่ ซี ไอ เอ ชี้นำไปยังคิวบาประสบความล้มเหลว และการพัฒนากลยุทธ์การรบแบบกองโจรเพิ่มเติม ถูกแทนที่ด้วยแผนการจู่โจมแบบสะเทินน้ำสะเทินบกครั้งแรก โดยมีกำลังพลอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย นาย การเลือกตั้งจอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ เร่งการเตรียมการสำหรับการรุกราน เคนเนดีปฏิเสธการสนับสนุนใดๆเป็นพิเศษสำหรับผู้สนับสนุนบาติสตา ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี บาติสตาสังหารชาวคิวบาไปกว่า สองหมื่น คน โดยสัดส่วนประชากรคิวบามากกว่าสัดส่วนของชาวอเมริกันที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก โดยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดัลเลสและบิดเซล ได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับแผนโครงร่างของประธานาธิบดีเคนเนดีเป็นครั้งแรก ด้วยประสบการณ์ในการทำงานของเขา เช่นการรัฐประหารในกัวเตมาลาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดัลเลสมั่นใจว่า ซี ไอ เอ จะสามารถโค่นล้มรัฐบาลคิวบาได้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไอเซนฮาวได้พบกับหัวหน้าของ ซี ไอ เอ ฝ่ายกลาโหม และกระทรวงการคลัง เพื่อหารือเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ ไม่มีใครแสดงการคัดค้านใดๆ และไอเซนฮาวอนุมัติแผนด้วยความตั้งใจที่จะโน้มน้าวให้เคนเนดีให้ได้ วันที่ แปด ธันวาคม บิดเซลได้นำเสนอแผนโครงร่างต่อกลุ่มพิเศษ ในขณะที่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดในการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร การพัฒนาแผนเพิ่มเติมยังคงดำเนินต่อไป และในวันที่ สี่ มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีแผนที่จะสร้างที่พักในพื้นที่ที่ไม่เปิดเผยในคิวบา โดยได้รับการสนับสนุนจากกำลังทางอากาศจำนวนมาก การอนุมัติการปฏิบัติงานของเคนเนดีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เคนเนดีได้รับฟังการบรรยายสรุปร่วมกับหน่วยงานหลักทั้งหมดเกี่ยวกับแผนล่าสุด โดยใช้ชื่อว่าปฏิบัติการดาวพลูโต ซึ่งเกี่ยวข้องกับชาย หนึ่งพัน คน ยกพลขึ้นบกในการรุกรานทางเรือที่ตรินิแดด คิวบา ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฮาวาน่า บริเวณเชิงเขาเอสแคมเบร ในจังหวัดซังติสปิริตูส เคนเนดีอนุญาตให้ดำเนินการและรายงานความคืบหน้า ตรินิแดดมีสิ่งอำนวยความสะดวกท่าเรือที่ดี ใกล้กับกองทัพต่อต้านการปฏิวัติ และเสนอเส้นทางหลบหนีสู่เทือกเขาเอสคัมเบ โดยในเวลาต่อมาแผนดังกล่าวถูกปฏิเสธโดยกระทรวงการต่างประเทศเนื่องจากสนามบินที่นั่นไม่ใหญ่พอสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบหก และเนื่องจาก บี ยี่สิบหก มีบทบาทสำคัญในการรุกรานสิ่งนี้จะทำลายส่วนหน้าของการบุกรุกที่เป็นเพียงการจลาจลโดยที่ไม่มีชาวอเมริกันเข้ามาเกี่ยวข้อง เคนเนดีปฏิเสธตรินิแดดโดยเลือกสถานที่ที่มีคีย์ต่ำมากกว่า วันที่ สี่ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เคนเนดีอนุมัติแผน Bay of Pigs หรือที่เรียกกันว่าปฏิบัติการซาปาตาเนื่องจากมีสนามบินที่ยาวเพียงพอสำหรับยกพลขึ้นบกโดยพื้นที่บุกรุกเป็นชายหาดมีพรมแดนติดกับอ่าวหมูในจังหวัดลาสวิลล่าห่างจากฮาวาน่าไปทางตะวันออกเฉียงใต้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรและทางตะวันออกของคาบสมุทรซาปาตา การยกพลขึ้นบกจะเกิดขึ้นที่ปรายาจีรอน ผู้ช่วยระดับสูงของเคนเนดีและหัวหน้าเจ้าหน้าที่ร่วมทั้งสองกล่าวในภายหลังว่า พวกเขาลังเลเกี่ยวกับแผนการ ผู้นำบางคนตำหนิปัญหาเหล่านี้เกี่ยวกับความคิดแบบสงครามเย็นหรือความมุ่งมั่นของพี่น้องเคนเนดีที่จะขับไล่คาสโตรและทำตามสัญญาในการหาเสียงที่ปรึกษาทหารก็ไม่เชื่อในศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จเช่นกัน เหล่านี้เคนเนดียังคงสั่งให้มีการโจมตีเกิดขึ้น ในเดือนมีนาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซี ไอ เอ ได้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวคิวบาในไมอามีเพื่อจะตั้งสภาปฏิวัติคิวบาโดยมีโคเซ่มิโลคอนาโดอดีตนายกรัฐมนตรีคิวบาเป็นประธาน มิโลกลายเป็นผู้นำโดยพฤตินัยในการรอคอยเป็นรัฐบาลคิวบาหลังการลุกลาน โดยการฝึกทหารนั้นในเดือนเมษายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซี ไอ เอ เริ่มสมัครผู้ถูกเนรเทศชาวคิวบาที่ต่อต้านคาสโตรในพื้นที่ไมอามี จนถึงเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีการประเมินการฝึกอบรมที่เกาะอูเซปปาและที่อื่นๆในฟลอริดาตอนใต้อย่างเช่นฐานทัพอากาศโฮมสเตด การฝึกกองโจรเกิดขึ้นที่ป้อมกูลิกและป้อมเคตันในปานามา กองกำลังที่กลายมาเป็นกองพล สองห้าศูนย์หก เริ่มต้นด้วยชาย ยี่สิบแปด คนซึ่งในตอนแรกได้รับแจ้งว่าการฝึกอบรมของพวกเขาได้รับค่าตอบแทนจากเศรษฐีชาวคิวบาซึ่งไม่เปิดเผยชื่อ แต่ไม่นานนักเหล่าทหารเกณฑ์ก็เดาได้ว่าใครเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับพวกเขา โดยเรียกผู้มีพระคุณที่ไม่อาจระบุชื่อของพวกเขาว่าลุงแซม ผู้นำในการปฏิบัติในครั้งนี้คือดอกเตอร์โมนูเอล อาร์ทาม ในขณะที่ผู้นำทางทหารคือโจเซ่ เปเป้ เปเรส ซานโรมานอดีตเจ้าหน้าที่กองทัพคิวบาที่ถูกคุมขังภายใต้บาติสตาและคาสโตร